สบายดีพี่น้อง สบายดียามแลงพี่น้องเบิดสุผู้สุคนจ้า พบกับช่องแม่น้องเท็นพี่น้องเอ้ย ลงมาหาเจ๊ดำก่อน อากาศก็เริ่มหนาวแล้วพี่น้องเอ้ย ลมมาหลายมื้อแล้ว จักสิไปทางไหนพี่น้องเอ้ย มาหานางนี่แหละ กลางคืนก็นอนนำกัน กลางเว็นก็อยู่นำกัน ตอนค่ำลงมาหาอีก เฮ็ดหยังเฮ้ยเจ๊ ชีวิตต้องสู้เนาะพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดล่ะ หดสวนบ่เฮ้ย นางหดสวนพี่น้องเอ้ย ค่ำมาเย็นมา จักสิเว้าสิจานำไผ คิดมาแล้วมันเศร้าเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย บ่มีแม่เว้านำแล้วบาดนี้ มีแต่น้องกับหลาน เอื้อยแหละ เจ๊ดำแหล้วเนาะ เอื้อย ค่ำมาเธอก็ลงมาหดสวน กลางคืนก็ไปนอนนำน้อง เหลือจักโตเป็ดโตนี่เฮ้ย สุกแล้วบักหุ่งนางนะ แม่ครัวประจำบ้าน
สบายดีพี่น้อง ลงมาหดสวนมื้อเช้านี่บ่ได้หดพี่น้อง
ไผเห็นผักแพวน่ะตายเบิดบ่เฮ้ย
ตายเบิด ตาย นี่ก็ไก่กินนี่
บ่มีอัน บ่มีเถ้าลาบดอกพี่น้องเอ้ย
บ่มีเถ้าลาบเลย
นางลาบเมื่อคืนยังนางจะมาหาบเกลือใส่
บ่ เฮ้ย ปลาแดกเค็ม
ปลาแดกเค็มบ่เจ๊
เออ ปลาแดกนางอำเอามาวาน
ปีหน้าในการเฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็จะสิเป็นอะไรล่ะพี่น้องเอ้ย เพราะว่า ปกติก็เฒ่าพ่อสิลงมือเนาะ ลงมือพาลูกหลาน เพราะว่าอัน เคยหลามันก็ไถนาบ่เป็นเนาะ เขาบ่เคยเฮ็ดไร่เฮ็ดนา อีพ่อลาวก็ซอยได้ตะกี้เนาะพี่น้องเอ้ย ขับรถไถ ขับรถไถให้ลูกเขยพ่อน้องเทน เพราะว่าขับบ่เป็น พ่อน้องเทนเป็นคนเลี้ยงข้าวใส่รถไถ เพิ่นก็ขับขึ้นมาตอกๆ เขาเป็นคนๆ ลงจากรถไถ เป็นคนเลี้ยงใส่แยง คันหน้าฤดูทำนานี่ก็อีแม่นี่ก็คุมให้หว่านกล้าแต่หัวปีพี่น้องเอ้ย อย่ามาทันน้ำทันใน เพราะว่า
เว้ากันอยู่ได้เฮ้ยก็แม่ใหญ่นวลตาน่ะ
อ๋อ
ตาพี่จะมานี่อย่าเอาแต่หัวปีเด้อ
เธอน่ะเว้านะ
อันนี้ปีแต่มอเดือนหกว่าให้โตก้าโลดว่ะ
อืม
เห็นบ่หยาน่ะว่ะ
เธอเว้ากับละสาวเธอไว้เลย
เว้ากันแล้ว
เว้ากันไว้ละ
เอากันว่าว่าจะบ่เอาก้าแต่หัวปี
อืม
นำแต่หัวปีละหยาเกิด
อืม จักเกิดบ่เกิดแล้วบัดนี้คนก็เสียแล้ว บ่ได้โสดแล้วเนาะเฮ้ย
บ่เลยขึ้นสวรรค์ชั้นฟ้าอะไรขึ้นมาโสนเฮ็ดไร่เฮ็ดนา
อืม ปกตินี่คันเดือน 6มานี่ ลาวน่ะฝนบ่มีเลาก็ให้จูบหนอง อีแม่นะ
ถ้าพ่อใหญ่บ่ได้จังให้จูบได้เฮ้ย
แต่ว่า อีพ่อน่ะบ่พร้อม อีพ่อน่ะ
ย่านมันเบิดปลาป่า
อีพ่อน่ะเลาแบบว่าเพิ่นเลี้ยงปลาเนาะในหนองใหญ่น่ะพี่น้องเอ้ย หัวอาหารเพิ่นซื้อเทื่อละกระสอบพู้นใด มาหว่านให้ปลาเพิ่นกิน
ตื่นมาเลยเห็นแล้วอัน
ถือกระแปงขาว
เป็นเท้าหอยโสมเกลือปลา
เออ
กลายเป็นเพื่อนนี่เป็นเพื่อนช่วงควบเราอ่ะคนละโลกอะไร
อยู่คนละโลก
คนละโลกเลยเนี่ยทางเด้โบกมือใช่
อืม
ดอนก็ข้อเฮ้ยแบกยก
โถฟังดูพี่น้อง
เต้ก็มาเต้ก็ห่อแล้วเนาะปะท้าปะเมือง
เจ้ดำฝันเห็นเฒ่าพ่อ
โบกมือใช่ว่าเมื่อโลกจะคนละโลกเลยว่ะสั
เออ
ที่เธอถือเลข3งวดเหรอเด้
โบกมือ เออ ฟังดูพี่น้องเฒ่าพ่อเพิ่นมาบอกเจ้ดำ เพิ่น เจ้ดำได้ไปฮ้องพ่อเฒ่าเพิ่น
พูดอยู่ดอนก็ข้อได้
ฮ้องอีพ่อน่ะ อีพ่อยกมือขึ้นอยู่คนละโลกว่าซั่น เมื่อโลกเจ้าว่าซั่น ใครอยู่นะเจ้แล้วบ่เอาเธอไปนำ
น่าว่าเมื่อโลกจะคนละโลกแล้ว
บ่เอาแล้วนะพี่น้องเนาะ แบบว่าเพิ่นก็แพงมาให้เบิ่งลูกเบิ่งลูกเบิ่งหลานเบิ่งน้องเบิ่งนุ่งแหล้วเฮ้ย สิไปนำกันเบิดมันก็บ่เป็นล่ะเนาะ
ดีใจจังเลย แล้วก็ที่ลงผูกงัว
อืม อยู่คนละโลกลาวอะ ตาพ่อเนี่ยแพงน้ำยันป้าเพิ่นตาย ตาแม่เพิ่นจะให้จูบตกก้าตกมุ้งเนาะ เป็นเอื้อยคนโตพี่น้องเอ้ยนั่นแหละบ่มีพ่อมีแม่เราก็ต้องเบิ่งดูแลเขายามเขาบ่สบาย อืม หรือว่าเราบ่สบายบ่น้องบ่สบายเขาก็ต้องเบิ่งเราน้อง เป็นเอื้อยกก
เฮ้ย มาตึกมาตึงปลาว่านี่ว่า
อยู่ไส
ปลาจะคือตายมันว่า
นี่ เอ้า
บ่แม่นมือทองเขามาลง
เอ้า
เอ้ามันมีปลานิลใหญ่ตัวหนึ่ง
บ่
ปกติมันสิ บึ้นขึ้นนี่
อืมตายบ่
แต่ปู่แค้นน้องแทนปีน่ะเพิ่นได้พอมันเอาลงสองตัวแล้วเอาขึ้นแล้วตัวหนึ่ง
อืม อือๆๆ
คู่มือนี่บ่ได้บึ้นได้ดิ้นได้เสียหม้อเด้อเฮ้ย
อือๆๆๆ
แม่เขาไปกิน
จ้ะเขาไปกินแล้วนะเจ๊เอ้ย อืม
ลูกชายล่ะว่าจังนั้นเขาก็สิมาจูบพู้นแหล้วว่าเขาจูบกูสิไปขอเก็บนำเขาอ่ะ
<laughs> เออ ฟังดูพี่น้อง เจ๊ดำว่าเจ๊ลูกชายเจ๊ดำว่าลูกชายเขาสิมาจูบกินปลาน้องเขาจูบแล้วพี่น้องเนาะเขาเจ้าอยากหั้นนะ
ก็เจ้าจูบเฮาก็สิมาขอเก็บนำว่ะ
บัดถ้าแม่เสียไปเจ๊ดำบ่เคยพันเห็นจักเทื่อบ่เจ๊
บ่ได้พันจ้า
อืมบัดนี้พ่อก็พันเห็นอยู่เรื่อยๆเนาะ อีพ่อน่ะก็พันเห็นอยู่เรื่อยๆเจ๊ดำน่ะฟังนึกว่าเจ๊ดำฮ้องเพิ่นมานำอีพ่อว่าอยู่คนละโลกว่าซั่นเมื่อโลด
เพิ่นก็บอกว่าอยู่คนละเพิ่นพู้นแหล้วอยู่ดอนก็พ่อใหญ่แล้ว
แล้วก็คอพี่น้องบ่อนลานเก่าเราเด้
เองก็ขึ้นมาเนี่ยเพิ่น
อืม
ขึ้นมาแต่เมื่อบ่ท้าปะเมื่อ
อืม
ยกมือหานี่เอาเมื่อโลดอยู่คนละโลกเลยว่าซั่น
อืม
อีเธอถือเลขไป3งวดก็แม่นเธอชื่อนักก็โอ้ย
<laughs> หาบอกเลขอยู่คนละโลกออกลิงออกหยังสารพัดพี่น้องเอ้ย ก็คือเว้าแหละพี่น้องเอ้ยเป็นเอื้อยกกเอื้อย
ไม่ครับ หมอยได้เฮ้ย
เฒ่า คันสิเมือก็ยังเมือบ่ได้ช่วงนี้โควิดแน่
แม่น้องที่แท็กว่า มันเช่าโควิดแม่น้องเทนเมื่อได้ไปเล่นบ่ดำ
เออ
ไปว่ะ
ไปเบิดเนาะเจ้สิสอหยังเนาะ
ไปแล้วโสนะ น้องบ่ได้โสยังได้กูมือ
แล้วเบิ่งนางเตรียมแค่ต้อนรับแขกหั้นยังบ่มีอั่นแขกผู้มีเกียรติมาจัดงานอยู่นะพี่น้องเอ้ย
พุ่นน่ะเฮ็ดอันบ่พอซ้ำแป้นก็ได้
เออไว้เข้าง่ายลางเนาะเจ้
เวลาเขาติดมันม่วนก็พอได้เข้าง่ายหลังแน่
อือ ดูโล่งๆแล้วบัดนี้เนาะ เอาให้นางคือไขพลังไงน่ะเจ้
มันเบิดน้ำ
อืม
เบิดน้ำนะ
มะขามก็สุกหรือยังเนาะ
โอ้ยมันกินบ่ได้เลยมะขามกกนี่
มันส้มบ่เจ้
มันเหี่ยวแล้ว
เออ
มันเป็นนายแก่แล้วมันเหี่ยวเลยนี่
อืมๆ
เราชิบหมาก็บ่ได้หมาหนึ่ง
อือๆๆๆ ปีหน้านี่ก็ตามขะเยิมแล้วเฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็พี่น้องเอ้ยบ่มีผู้มาคุมเราหั้นนะ ปกติก็เฒ่าแม่เพิ่น เดือนห้าผ้าหกมาแล้วก็ คุมให้ลูกให้เต้าจูบน้ำตกกล้าตกมุ้ง
ถ้าเอาน้ำพ้นพุ่นแหละเฮ้ยบาดนี้
อืม
ถ้าดำพ่อหมู่หญ้าจังสิบ่เกิด
ก็มื้อนี้ยามบ่ทันบ้านทันเมืองเพิ่นว่าคัน อัน ตามใจลูกน่ะ
ยันบ่กุ้มอยู่กุ้มกิน
ยามบ่กุมอยู่กุมกินปีหน้าก็จักสิเป็นแนวใดล่ะเฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็นะ ขาดพ่อแล้วก็มาขาดแม่อีก ขาดพ่อไปนี่คันนาก็เริ่มแปรเด้พี่น้องเอ้ย แบบว่า
ละมาเชียเด็กสติ
อืม
แม่เฒ่าเสียเดือน12
อืม หลายเดือนกันค่ะคนละปี
พ่อเฒ่าน่ะ ออกพรรษาได้เนาะ
อืม
เขาไปออกพรรษา
อืม
แม่นแหละพ่อเฒ่าเสียแล้ว
อืม
เต็งลงมาเดือนขึ้นวิทย์ปลายใหม่
อืม
เต็งลงมาบอกผู้อยู่เที่ย
อือๆๆๆ
บอกคุณพ่อน้องแทน
อืมพ่อเฒ่าพ่อใหญ่เสีย
แม่เฒ่าเสียก็เกือบแม่นออกพรรษานำกันอีก
ออกก่อน ผู้บ่าวมาหาบ่เดี๋ยวนี้
ออกก่อนติเฮ้ย
อ้าว คิดว่าผู้บ่าวมาหานางแท้จริงแล้วลูกน้องเขย <laughs> น้องเขยมาหางัวพี่น้องเอ้ย
ผู้บ่าวสิมาแต่ยังตื่น
แม่นแล้วนะค่ำๆนะเจ้
คนฟัง
มันก็สิหลักๆร้อยละมั่งแล้วเว้ยหนาวๆนั่นนี่เว้ย อัน ก็เลยเว้ากับพ่อน้องเทนมื้อนี้โทรไป โควิดก็สิมาอีกรอบอัน สายพันธุ์ใหม่มาอีกแล้วผัวว่าพี่น้องเอ้ยพ่อน้องเทนว่า ก็เลยแซวว่าโอ้ยบาดนี้นะโซสิได้เมียใหม่นะเว้ยเนาะ <laughs> แซวกับ
บ่เต้นมาได้เลย
<laughs> ว้ายว่าซั่น ก็ดีแล้วว่าหาเมียมาเลี้ยงลูกถ่าเองเอ้ยว่าว้ายบ่ได้เด้อแนวนี้ว่าซั่น อืม เห็นก็บ่มีเงินมีคำซื้อนมให้ลูกกิน
ซักยาน่ะบ่าวบอยว่าหาเข็มพุ่นจังโคกเฮ้ย
ยายังอีกแหละ
เอ้ายาอันนี้แหละนี่
อ้าว ไอ้แค่สองเข็มนี่ก็ล่อแหละล่อแหละแล้ว
เออ โลเละโลเละแล้วเฮ้ย
อืม
ยานนะเฮ้ย เนาะ
โพดโพหลาย
หาเข็มผัวจ้ะ
อืมฟังดูพี่น้องวัคซีนมาอีกแล้ว สายพันธุ์ใหม่มาอีกแล้วพ่อน้องเทนว่าบ่ได้เมือง่ายดอกเฮานั่นด่านก็บ่ทันได้เปิด มันเปิดแต่ด่านเครื่องบินแหละพี่น้องเอ้ยจักสิเอาเงินไสล่ะไป
พอดีละเฮ้ยอัน แต่งงานน้องเท่นจังเมื่อ
แม่นแล้วนะเป็นบ่าวพอดีแหละ
แต่งงานน้องเท่นจังเมื่อ
ลูกชายเป็นบ่าวพอดี
พอดีมื้อแต่งงานลูกชาย
ลูกสาวก็เป็นสาวพอดี
อืม
น้องน้ำแขวว่องอะได้
เอา
อืม ฟันหักแล้วพี่น้องเอ้ยฟันเพิ่นหล่อนแล้ว
อืม
6-7 ปีเนาะ
อืม
ถูไปถูมา บักเทนนี่มีแต่เอาออกเองเดะ
อืม
นางเก่ง
จ้ะ
ปีหน้ายังเฮ็ดบ่หลายเนาะเจ้นาเฮาน่ะเนาะ
อืม
เฮ็ดพอแถวคนละทุ่งนี่พอบ่เฮ้ย
พอได้อยู่ได้กินนี่แหละ
อืมอีหลีเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ อืม กินข้าวแลงกับหยังเด้พี่น้องมื้อนี้บอกเจ๊ดำนึกว่า มื้อนี้วันพักพี่น้องเอ้ยบ่ได้กินหยังดอกต้มไข่นั่นแหละ
ตำบักถั่วนี่
ตำบักถั่วพี่น้องจ้า
บักถั่วร้านชายอาม่านี่
โดย
บ่าวลูกอาม่า
เจ้ดำอาบน้ำแล้ว
อาบแล้ว
ผู้ข้าก็อาบคือกันแหละพี่น้องเอ้ยหนาวแฮงปานนี้น่ะ
อาบแต่เว้นเลย
โดยอาบแต่เวียงแต่เว็นนะพี่น้องเอ้ยแบบว่ามัน
เมื่อคืนนี่นะเพื่อเห็นแล้วนะลงมาอาบมืด ป้าจะไม่หนาว
หนาว หม้อนี้ก็สิได้ลาเลยพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมหาคู่ครองให้เจ้ดำให้เด้อจ้าโอ๊ยบ่ต้องดอกเจ้ ด่านเปิดอีกไปหาอยู่สุรินทร์ดอกเนาะ อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนแล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่เป็นกำลังใจให้ แม่มินนี่กับแม่น้องเท็นพี่น้อง ดีแล้วหายแล้วจ้า พักฟื้นหัวใจอยู่ตอนนี้ <laughs> อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนพ้อกันใหม่คลิปหน้าสบายดี